ผมสวัสดีครับผมมาดเมืองย่า วันนี้จะให้มาดู <coughs> รายละเอียดพระแต่ละองค์นะครับ ก็ค่อยๆชมกันไปศึกษากันไปเดี๋ยวผมจะถ่าย คลิปวิดีโอเป็นองค์ๆไปนะครับ แล้วก็ลองช่วยกันพิจารณาว่าพระชุดนี้มีความสำคัญตรงไหนแล้วมีคุณค่ายังไงผมคิดว่าพระชุดนี้พระหล่อโบราณเนี่ยเนื้อทองผสมเนี่ย โลหะเนื้อทองผสมเนี่ยผมว่าคุณค่าเปรียบเทียบไม่ได้ผมคิดว่าหลายๆคนที่ไม่กล้าที่จะออกมาบางคนก็มีองค์หนึ่งสององค์แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วอ่ะพุทธคุณท่านได้สร้างเอาไว้ไหมพระสมเด็จหล่อโลหะเนื้อทองผสมบางสะพานเนี่ยวันนี้ก็มาดูรายละเอียดคลิป ผมจะถ่ายให้ดูเป็นองค์ๆไปว่ามีทั้งหลวงพ่อเงินมีทั้ง <coughs> พระปิดตาของหลวงพ่ออะไรผมก็ยังไม่รู้นะครับเพราะว่าผมก็ไม่ใช่เซียน พระที่ว่าเก่งขนาดนั้นเท่าที่เห็นเท่าที่มีก็เอามาให้เพื่อนๆศึกษากันดูแนะแนวกันนะครับไปชมกันเลยครับผม ครับวันนี้ก็ได้มา ได้ชมได้ศึกษาหวังว่าเพื่อนๆก็ คงจะมีความรู้ความ ศึกษาร่วมกันนะครับวันนี้ผมมาดเมืองย่า ลาไปก่อนคลิปหน้าจะนำเสนอคลิป พระดีๆต่อไปนะครับครับสวัสดีครับ